สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็จะมารีวิวกระเป๋าสัตว์สี่เทพนะครับ การที่เราจะได้มาเราแค่เติมราคา เติมเพชรด้วยราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับ ส่ำนี้เราก็ได้กระเป๋าสัตว์สี่เทพมาครอบครองแล้วนะ ครับ
Oh my god.
ผมว่ากระเป๋านี้สวยนะครับ สวยสวยจริงนะ ตั้งที่ผมเคยมีกระเป๋ามาเนี่ยอันนี้สวยจริงนะครับ
ว้าว
ผมยอมรับเลยว่าสวย วันนี้ผมก็จะมารีวิวให้เบิ่งนะครับ เนี่ยครับก็จะประมาณนี้นะครับ หน้าตามันสวยเราสามารถใส่โซ่ได้นะครับผม นำโซนฟรีสไตล์นำนำแบบอันนี้เราสามารถใส่โซ่ได้เอาง่ายๆเราสามารถใส่โซ่ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็สิมาใส่โซ่ให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็สิมาใส่โซ่ให้เบิ่งนะครับผม ว่าใส่โซ่มันสิสวยขนาดไหนครับ สวยจริงนะครับผม นี่ครับผมสวย ผมบอกแล้วว่าเฟี้ยวฟ้าวกระดิ่งหมา สวยครับสวย สำหรับคลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้แหละครับ ขี้คร้านเว้าหลาย ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ